มาเอ๊บไปซ้ายขวาซ้ายขวาคนละใบลูกเร็วเร็วเร็ว เร็วลูกเร็วตีนคนละใบ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดีมาก ตัวจ้องมาตัวจ้องมา พี่ติ้นบอกขอเห็บเที่ยวนะ ย่อตัวย่อตัวมาตอนนี้นะลูกไอ้เดินมีคนเดินเพิ่มนะเพิ่มนะถ้ามีคนเดินเพิ่มอีกเที่ยวนะ ตัวอีกเที่ยวหนึ่งที่มีคนเดินเอ๊ะเอ๊ะเออเพิ่มอีกเที่ยวหนึ่ง งัดมา ไปเที่ยวเดียว งัดอีกเที่ยวหนึ่งเมื่อกี้มีคนเดินเขาเห็นมีคนเดิน ย่อตัวย่อตัวฝืนตัวเองให้ได้
เอาหน่อยเอาหน่อย
จะได้พัฒนาไปเลยนัดไปเลยไปโต จะมา นัดเที่ยวเดียวห้ามเดินนะนี่นี่มีคนเดินอีกแล้ว จ็อกเอาลูกจ็อกเอา ไป เที่ยวหนึ่งครับอีกหนึ่งเที่ยวหนึ่งเที่ยวเอ็มเอ็มเที่ยวหนึ่ง รอบเดียวนะเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง ทั้งหมดเลยเร็ว เยี่ยมไปเลยไปเลยไปเลย เยี่ยมเยี่ยม มา ซ้ายขวามาเร็ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ก็ถือโอกาสคลิปนี้ครับ เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่สมาชิกที่ติดตาม G-Folk Sport ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป เปิด ปีใหม่ของเราเป็นกิจกรรมที่หนองเล็งทราย เอฟ ซี ของเราครับได้อัปเกรดจากการเป็นเอ่อ เอฟ ซี เป็น Academy นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราได้ โค้ชบอมจากสองลม Soccer School พะเยานะฮะมา ช่วยในเรื่องของการฝึกสอนทักษะ basic พื้นฐานให้กับเด็กๆหนองเล็งทราย เอฟ ซี ของเราด้วยนะ ตอนนี้ก็กลายเป็นหนองเล็งทราย Academy ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หนองเล็งทราย เอฟ ซี ของเราก็ยังมีอยู่นะฮะ ก็จะเป็นกลุ่มสมาชิกที่ อยากจะมาออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เด็กๆคนไหนไม่ได้มุ่งมั่นในเรื่องของการเล่นฟุตบอลอาชีพ เพียงแต่อยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เราก็จะมีหนองเล็งทราย เอฟ ซี ไว้อีกหนึ่งทีมให้ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะ และตอนนี้ครับ บรรยากาศการฝึกซ้อมของเราได้ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งทางแล้วนะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะเรามีการ นี่ครับฝึกเบสิกไปแล้วนะฮะ นี่เด็กๆหนองเล็งทรายของเราตั้งใจมากครับได้โค้ชบอมมาช่วยเป็นโค้ชให้ ก็ตั้งใจกันเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมก็ได้ เตรียมกองฟางมาไว้เป็นที่นั่งให้กับเด็กๆด้วยนะเดี๋ยวปีนี้เราจะมีการ เพิ่ม option ให้กับสนามนะฮะให้เด็กๆได้ นั่ง แบบสะดวกสบายมากขึ้นจะได้มีสมาธิมีกำลังใจในการฝึกซ้อมกับโค้ชบอมนะฮะ ปีนี้กิจกรรม G โฟล์ก Football ของเราคงจะมีอะไรน่าสนใจอีกหลายๆ กิจกรรมให้ สมาชิกได้ติดตามก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะ อ่า นี่ฮะหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ของเราเดี๋ยว เราพักคลิปนี้เสร็จปุ๊บ ก็ หลังจากที่โค้ชบอมฝึกซ้อมเด็กๆเสร็จเราจะมาพูดคุยกับโค้ชบอมอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นการ ประเดิมเปิดคลิปแรก หลังจากที่ คลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผมก็ได้พัก ไปโดยกล้องชำรุดนะฮะสายชาร์จแบต ขาดในกล้องยังไม่ได้รับการแก้ไขแล้วก็ คลิปนี้ก็ยังถือว่ามีแบตเตอรี่ที่ผมพยายามชาร์จมันได้อยู่ก็เดี๋ยวพอ จบจากกิจกรรม ในการฝึกสอนคลิปแรกนี้แล้วผมก็จะเอากล้องไปซ่อมก็คงจะ ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งก็ต้องคอยติดตามดูครับว่า ช่างซ่อมเขาจะสามารถซ่อมได้ไหมเพราะว่ามันขาดข้างในกล้องเลยตัวกล้องเลยฮะค่อนข้างจะซ่อมลำบากอยู่นะฮะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กๆพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาพบปะเด็กๆกัน แล้วก็สวัสดีปีใหม่กันอีกสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปคงมีการลงทีมแล้ว